หลังจากที่ Avatar ในภาคที่สอง ได้ปล่อยตัวอย่างออกมา ซึ่งบอกได้เลยว่าแค่เห็นตัวอย่างก็ทำเอาขนลุกกันเลยทีเดียว โดย Avatar ในภาคที่สองจะมีชื่อว่า Avatar The Way of Water ซึ่งจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในปลายปีนี้ ผมจึงถือโอกาสนำ Jake Sully จาก Avatar ในภาคแรกมารีวิวให้ชมกัน จะเป็นยังไงไปชมกันเลย แกะของเล่น Jake Sully จากภาพยนตร์เรื่อง Avatar หรือ เอ็ม เอ็ม เอส หนึ่งห้าเก้า งานจากค่าย Hot Toys ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบสอง เมื่อเห็นแค่กล่องแล้ว เราก็รู้เลยว่าต้องทำออกมายิ่งใหญ่อลังการมากๆ เพราะว่าโมเดลฟิกเกอร์ตัวนี้ทำออกมามีความสูงถึง สี่สิบห้า เซนติเมตรเลยทีเดียว ซึ่งจะสูงกว่าโมเดล หนึ่งทับหก สเกลทั่วไปที่จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรเท่านั้น โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลย เมื่อเปิดออกมาก็จะพบกับโมเดลฟิกเกอร์และอุปกรณ์จาก Jake Sully Avatar MMS หนึ่งห้าเก้า มาดูกันที่โมเดลฟิกเกอร์กันก่อนเลย ซึ่งโมเดลตัวนี้วัสดุที่ใช้ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลาสติกล้วนๆ ในส่วนของบอดี้ก็จะมีการลงสีและทำลวดลายสีสันต่างๆ ให้เหมือนกับในเวอร์ชั่นของภาพยนตร์เลย ส่วนพวกอุปกรณ์และอาวุธต่างๆ จริงๆแล้วถ้าเราเปิดกล่องมาครั้งแรกจะไม่ได้ประกอบมาแบบนี้ แต่ว่าโมเดลฟิกเกอร์ตัวนี้ผมเล่นมาก่อนแล้ว ก็เลยได้ทำการประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าไปเรียบร้อยหมดแล้ว วัสดุที่ใช้ทำเส้นผม ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเชือกกับเส้นด้าย แล้วเอามาพันรวมกันแบบนี้ ข้อเสียของโมเดลฟิกเกอร์ตัวนี้ที่เห็นชัดๆเลย นั่นก็คือตรงจอยไหล่จะหักทั้งสองข้างเลย ทำให้การดัดท่าต่างๆเป็นไปได้ยาก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเอามากๆข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือ โมเดลฟิกเกอร์ตัวนี้จะมีความสูงถึง สี่สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งจะสูงกว่าโมเดลฟิกเกอร์ธรรมดาทั่วไป นั่นจึงเป็นปัญหาในการเอาไปตั้งโชว์ เพราะความสูงที่มากเกินไปจึงไม่สามารถเอาโมเดลฟิกเกอร์ตัวนี้เข้าไปใส่ในตู้โชว์ของเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากใครมีโมเดลฟิกเกอร์ตัวนี้อยู่ ก็อาจจะต้องเอาไปยืนเดี่ยวๆ ตัวคนเดียว มาดูกันที่อุปกรณ์เสริมอื่นๆกันบ้าง ก็จะมีปืนยาวมาให้หนึ่งกระบอก มีมีดพร้อมกับปลอกมาให้ มีมือสำรองแล้วก็จอยมาให้ด้วย จากนั้นก็จะมีชุดฐานที่เป็นไดโอรามารูปต้นไม้แบบนี้ ซึ่งทำออกมาได้สวยเลยทีเดียว โดยที่ฐานไดโอรามาตัวนี้ เราสามารถใส่ฐานเพื่อเปิดไฟได้อีกด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาลองจัดท่า Jake Sully ถือปืนแล้วเอาไปยืนบนฐานกัน
ว้าว